สวัสดีค่ะ Topsib เบียน ขึ้นชื่อว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝัน สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่ว่าจะทั้งคนและสัตว์ ยังไงก็ต้องเจอด้วยกันทั้งนั้น หากเป็นมนุษย์เราอย่างน้อยก็ยังพอช่วยเหลือตัวเองได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าเป็นสัตว์บางครั้งพวกมันก็จนปัญญา และนั่นจึงเป็นหน้าที่ของซูเปอร์ฮีโร่อย่างมนุษย์ที่ต้องยื่นมือเข้าไปช่วย แม้ว่าบางชนิดจะนิสัยดุร้ายน่ากลัวไปหน่อยก็ตาม ช่วยเสือดาว ขึ้นชื่อว่าเสือก็คงไม่มีใครอยากเข้าใกล้ แต่ถ้าเห็นเจ้าเสือดาวตกลงไปในบ่อ ก็สะกิดต่อมสงสารของคนได้เหมือนกัน ไม่มีใครรู้ว่ามันลงไปทำอะไร หรือพลาดท่าตกไปได้ยังไง แต่เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ก็ระดมกำลังกันมาช่วยสุดฤทธิ์ด้วยการหย่อนเปลงไปให้รอจนมันเข้ามาในเปแล้วค่อยๆสาวเชือกขึ้นมา แม้คนจะทำงานกันลำบาก แต่เจ้าเสือดาวดูจะสนุกกับการถูกยกขึ้น และเมื่อสาวขึ้นมาถึงบนพื้นดิน แต่ละคนก็ไม่รอคำขอบคุณกลับรีบเผ่นกันไปคนละทาง หลังจากที่ใช้เวลาช่วยทั้งหมด 5 ชั่วโมงสนี่เสือดาวเลยนะ ใครกล้าอยู่ก็อยู่ไปเถอะ ขอเพ่งก่อนดีที่สุด ช่วยงูแมวเซาออกจากบ่อน้ำ สัตว์เลื้อยคลานมีพิษร้ายอย่างงู หน้าตาอาจจะดูหยิ่ง แต่ตัวจริงบางครั้งก็พลาดได้ เหมือนอย่างเจ้าพวกนี้ที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อยู่บนบกดีๆไม่ชอบ ดันลงไปอยู่แถวๆขอบบ่อน้ำและหยุดนิ่งอยู่แบบนั้น เนื่องจากขึ้นเองไม่ได้ ซึ่งหากเป็นหลายคนคงขอไม่เสี่ยง แต่พี่ๆเจ้าหน้าที่สัตว์ป่าหน้าคมเข้มเหล่านี้กลับโรยตัวลงไปช่วยสอยน้องๆทั้ง3ตัว แบบไม่กลัวจะโดนพ่นพิษใส่ จนกระทั่งพาขึ้นมาส่งบนดินได้อย่างปลอดภัย และหวังว่าน้องๆคงจะไม่ลงไปเที่ยวเมืองบาดาลอีกนะ เพราะปีนขอบบ่อไม่ใช่เรื่องสนุกเลยจ้า นักปั่นแบ่งน้ำให้โคอาล่า ในวันที่อากาศร้อนถึง 40 องศา ขนาดคนตัวใหญ่ๆยังอยากได้อะไรเย็นๆมาดับร้อนเลย นับประสาอะไรกับสัตว์ป่า แต่จะให้ไปซื้อเองก็พูดไม่ได้และไม่มีตังค์เลยต้องพึ่งจากมนุษย์เหมือนกับโคอาล่าตัวนี้ ที่ปีนขึ้นมาขอน้ำดื่มจากนักปั่นจักรยานที่กำลังแวะพัก และดื่มอักๆอย่างหิวกระหาย เนื่องจากคลื่นความร้อน ซึ่งเป็นผลกระทบจากไฟป่า ส่งผลต่อต้นไม้และสัตว์ป่าจำนวนมาก ซึ่งเจ้าโคอาล่าตัวนี้ก็สามารถรอดชีวิตออกมา และได้พบกับพวกเขาเข้าพอดี เลยได้ดื่มน้ำเย็นๆชื่นใจอย่างที่เห็น ถึงมันจะพูดขอบคุณพี่ๆเขาไม่ได้ แต่ดูจากแววตาแล้ว คงจะซึ้งใจไม่น้อยเลยล่ะ ปั๊มหัวใจให้เป็ด เจ้าเป็ดตัวนี้ไม่รู้ไปไงมาไง ถึงได้มาสลบเหมือดอยู่ตรงนี้ และหากโชคร้ายสุดๆ ก็คงไม่มีใครเหลียวแล เพราะนึกว่ามันเดสมอเร่ไปแล้วนั่นเอง แต่เหมือนดวงจะยังไม่ถึงคาด เลยทำให้มีผู้ใจบุญที่บังอาจ บังเอิญเดินผ่านมา และทำ CPR ปั๊มหัวใจให้มันอย่างไม่ย่อท้อ กดแล้วกดอีก จนกระทั่งเริ่มรู้สึกตัว ขาสองข้างขยับไปมาได้อย่างคล่องแคล่ว รีบเด้งตัวและบินปลอออกไปลงเล่นน้ำอย่างเบิกบาน แหมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า CPR ใช้ได้ผลกับทั้งคนและสัตว์เลยจริงๆ ช่วยนกติดรั้วตะข่าย เจ้าของบ้านผู้ใช้กรงตะข่ายล้อมเป็นรั้วนี้เพิ่งสังเกตว่ามีสิ่งแปลกปลอมติดอยู่บนรั้วของเธอและเจ้าตูบก็วิ่งวนอยู่ตรงนั้นด้วยความสนใจเช่นกันพอเดินเข้าไปใกล้ เอ้านี่มันนกนี่นามาติดอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้และไม่อยากให้มันกลายเป็นนกตากแห้งด้วยจึงต้องปีนขึ้นไปช่วยอย่างระมัดระวังเป็นพิเศษเพื่อไม่ให้เจ้านกบาดเจ็บเนื่องจากเท้าของมันติดอยู่ตรงตาข่ายโดยที่เจ้านกผู้โชคร้ายก็ยอมให้ความร่วมมืออย่างดีจนเธอช่วยแกะออกไปได้สำเร็จและบินปลอออกไปอย่างมีความสุข จิงโจ้โดนโคลนดูด ทีมเก็บขยะรีไซเคิลได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีจิงโจ้ติดอยู่ในบ่อโคลนปีนขึ้นมาเองไม่ได้สักทีงานนี้เจ้าหน้าที่มีหรือจะอยู่เฉยจัดการขับรถตักดินเข้าไปในพื้นที่เกิดเหตุมันซะเลยและได้เจอเจ้าจิงโจ้น้อยน่าสงสารโผล่ขึ้นมาครึ่งตัวคาดว่าคงกระโดดลงไปและติดแหงกอยู่เป็นวันๆแล้วจึงช่วยเหลือด้วยการใช้รถขุดตักดินโคลนออกจนถึงพื้นแข็งสุดท้ายเจ้าจิงโจ้ก็สามารถกระโดดออกมาได้สำเร็จอาจจะดูเหนื่อยๆงงๆหน่อยแต่ดูเหมือนว่ามันจะดีใจและกระโดดเข้าไปใกล้รถเหมือนจะขอบคุณด้วยหวังว่ารอบหน้าคงจะไม่มาซ่าแถวนี้อีกนะ ตำรวจน้ำช่วยส่งวอลลบีกลับบ้าน เข้าใจได้นะว่าวอลลบีเป็นสัตว์ที่ว่ายน้ำได้แต่ครั้งนี้สงสัยจะไปไกลสักหน่อยเพราะลอยออกห่างจากนอร์ทสเตทโบรกไปแล้ว6 กิโลเมตรแถมยังกลับบ้านไม่ถูกได้แต่ลอยคอตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่แบบนั้นอยู่พักใหญ่จนกระทั่งคนในท้องถิ่นไปเจอเข้าจึงรีบแจ้งให้ตำรวจน้ำเข้าไปช่วยเหลือซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ใจดีใจดีรีบขับเรือออกไปรับแล้วนำไปส่งที่บ้านของมันส่วนสาเหตุที่ไปอยู่ตรงนั้นยังไม่ทราบแน่ชัดแต่คาดว่าเจ้าดาวนี่น่าจะว่ายน้ำเพลินจนหลงทางและกลับไม่ถูกก็หวังว่าคราวหน้าจะไม่ไปไกลจากฝั่งอีกเพราะอาจไม่โชคดีเหมือนคราวนี้ก็ได้ ประคองช้างกลับเข้าฝั่ง เมื่อกระแสน้ำเชี่ยวกรากแต่ไม่มีเรือข้ามฟากเจ้าช้างน้อยเลยขอลุยเองด้วยการเดินข้ามแม่น้ำแบบฉายเดี่ยวไม่เกี่ยวกับใครแต่ลืมไปว่าตัวเองยังเป็นแค่ช้างน้อยไม่ใช่ช้างตัวใหญ่เลยหวิดจะจมน้ำไปซะแล้วแต่โชคดีที่มีพี่ๆหน้าเข้มเหล่านี้ไปเห็นเข้าจึงฝ่ากระแสน้ำลงไปช่วยประคองและลากช้างน้อยข้ามฝั่งมาได้อย่างปลอดภัยท่ามกลางเสียงปรบมือให้กำลังใจอย่างล้นหลามคราวนี้ก็น่าจะเข้าใจได้แล้วนะว่าบางทีงานช้างก็ต้องให้คนมาช่วยเหมือนกันนะ กวางติดรั้วเหล็ก สถานที่นี้อาจจะห้ามคนเข้าแต่ไม่ได้ห้ามสัตว์เข้าซะหน่อยเลยทำให้กวางตัวนี้อยากเข้าไปเดินเล่นข้างในบ้างเนื่องจากเปิดประตูไม่เป็นจึงพยายามลอดช่องประตูแต่ดันลืมดูสังขารจึงผ่านไปได้แค่ครึ่งเดียวสุดท้ายตัวติดอยู่ที่รั้วซะงั้นเอาจะทำยังไงล่ะทีนี้เข้าก็ไม่ได้จะออกไปก็จนปัญญาและอยู่แบบนั้นนานกว่า30 นาทีจนกระทั่งมีคนมาเห็นเข้าเลยหาทางช่วยกันสุดฤทธิ์แม้จะต้องถึงกับตัดเหล็กและใช้พละกำลังง้างออกบ้างเพื่อให้กวางที่น่ารักตัวนี้รอดสุดท้ายก็ทำให้มันหลุดจากที่กั้นไปได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดแถมยังกระโดดโลดเต้นได้อีกหวังว่าครั้งหน้าจะไม่แอบหนีเข้าไปอีกนะงบซ่อมประตูหมดแล้วจ้า น้องเหมียวในท่อ ไม่รู้ว่าลูกแมวตัวนี้เข้าไปอยู่ในท่อระบายน้ำได้ยังไง แต่ที่แน่ๆแต้มบุญมันดีมาก จนสามารถทำให้ชายใจดีเข้าไปช่วยจนได้ ดูสิคะ ไม่ได้ไปตัวเปล่า หาอุปกรณ์ลงไปด้วย แต่หลังจากเห็นว่าคนเดียวเอาไม่อยู่แน่ จึงหาคนมาช่วยส่องไฟให้ และมุดลงไปในท่ออีกรอบ จนกระทั่งกลับขึ้นมาพร้อมกับกับดักแมวจนได้ แม้จะดูเลอะเทอะและทุลักทุเลไปบ้าง แต่การช่วยเหลือเจ้าเหมียวก็สำเร็จไปได้ด้วยดี แถมมันค่อนข้าง happy ที่ได้อยู่กับพี่เขาอีกต่างหาก ถือว่าวิธีตกทาสแบบไม่ตั้งใจครั้งนี้ได้ผลไม่น้อยเลยทีเดียว ช่วยไก่ออกจากกระป๋องพลาสติก ที่เล่นมีตั้งเยอะแยะ แต่ไงไก่ตัวนี้ถึงได้เข้าไปอยู่ในกระป๋องพลาสติก ดูแล้วไม่น่าเป็นเรื่องง่ายที่ไก่ตัวใหญ่ จะสามารถยัดตัวเองเข้าไปในกระป๋องเล็กๆได้เลย แต่ยังไงก็เข้าไปติดแล้ว จะหาทางออกก็ยากเหลือทน จนกระทั่งมีคนใจดีมาเห็นเข้า จะใช้มือล้วงเข้าไปก็คงไม่ work แน่ จึงต้องเลื่อยตัดก้นกระป๋องออกแทน ดูๆไปก็น่าหวาดเสียวเหมือนกัน ถ้าพลาดไปน้องไก่ก็อาจจะซีมองเท่งไปได้ แต่เนื่องจากดวงยังไม่ถึงคาด หลังจากกระป๋องถูกเปิดออก เจ้าไก่ก็ออกมาเดินเล่นสบายใจอย่างที่เห็นนี่แหละ ลากกวางเข้าฝั่ง เรื่องมันก็มีอยู่ว่า วันหนึ่งพ่อลูกคู่นี้ได้ขับเรือโฮเวอร์คราฟกันอยู่บนทะเลสาบอันเบิร์ตลีอยู่ดีๆ ก็ได้เป็นฮีโร่ช่วยชีวิตสัตว์ เนื่องจากพบกวางสองตัวอยู่ในท่ากึ่งนั่งกึ่งนอน เคลื่อนที่ไปไหนไม่ได้กลางทะเลสาบน้ำแข็ง ด้วยความที่พื้นมันลื่น จะให้อุ้มขึ้นเรือก็ไม่ไหว แถมตัวก็ไม่ใช่เล็กๆ จึงใช้วิธีเอาเชือกผูก แล้วลากมันไปบนน้ำแข็งนั่นแหละ ลื่นๆอย่างนี้แหละง่ายสบายหรือ จนกระทั่งส่งถึงฝั่งเรียบร้อย และสองตัวนั้นก็กลับเข้าป่าอย่างปลอดภัย ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะแอบมาเล่นซนแถวนี้อีกหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ ถ้าไม่มีคนผ่านมาเหมือนครั้งนี้แล้วก็ คงนอนหนาวนานกว่านี้แง่ๆ นักขี่เจ็ตสกีช่วยเต่าถูกพันด้วยลูกโป่ง การขี่เจ็ตสกีครั้งนี้จะกลายเป็น moment ที่น่าประทับใจยิ่งกว่าเคย เพราะครั้งนี้เขาได้ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลอย่างเต่า ตอนแรกพวกเขานึกว่าสิ่งที่ลอยมาเป็นขยะที่คนอื่นทิ้งไว้ จึงเข้าไปเก็บ แต่พอเข้าไปใกล้ๆ พบว่าลูกโป่งมีเชือกพันติดอยู่บนตัวเต่าทะเลทำให้มันดำลงน้ำไม่ได้ แถมยังต้องอึดอัดกับสิ่งที่พัวพันอยู่รอบหัวและครีบ เลยช่วยตัดเชือกที่รัดออก ก่อนจะปล่อยมันลงสู่ท้องทะเล ที่น่าเศร้ากว่านั้นคือ พวกเขาบอกว่าเห็นขยะในทะเลทุกครั้งที่ขับเจ็ตสกีออกมา และได้แต่หวังว่าทุกคนจะช่วยกันทิ้งขยะให้เป็นที่ จะได้ไม่ส่งผลกระทบต่อสัตว์ทะเลที่เหลืออีกยังไงล่ะ กู้ภัยช่วยคนและม้าจากหล่มโคลน การขี่ม้าริมชายหาดอาจเป็นกิจกรรมสุดฟิน แต่ความฝันจะบิน หากตกลงไปในหล่มโคลนเหมือนอย่างชายคนนี้ที่โดนโคลนดูดลงไปพร้อมกับม้าของเขาขณะกำลังขี่เพลินๆอยู่บนชายหาด แม้อากาศจะไม่ได้หนาวเย็นนัก แต่การถูกฝังครึ่งตัว และมีลมพัดตลอดเวลาไม่ใช่เรื่องสนุกแต่อย่างใดยังไงก็ตาม ทีมกู้ภัยได้ระดมกำลังมาช่วยทั้งคนและม้าได้อย่างปลอดภัย ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แค่หมักโคลนบำรุงผิวกันทั้งตัวเท่านั้นเอง เอาเป็นว่ารีบกลับไปอาบน้ำดีกว่า แล้วคราวหน้า เวลาขี่ม้าก็ต้องคอยสังเกตทางให้ดีด้วยนะ เลอะบ่อยๆ น้องม้าก็คงไม่โอเคเหมือนกันค่ะ โลมาเกยตื้น อย่างที่รู้ว่าโลมาต้องอยู่ในน้ำเสมอ หากมาเกยตื้นบนชายหาดนานๆ อาจทำให้พวกมันลาโลกได้ง่ายๆ แต่ดูเหมือนโลมาน้อยสองตัวจะไม่รู้อะไร เลยพากันมาอยู่ด้านบน เดือดร้อนพ่อแม่ต้องเข้ามาช่วย และกลายเป็นว่าติดแงกอยู่ด้วยกันไปเลยทีเดียว4ตัวรวด ยังดีที่เจ้าหน้าที่มาเห็นเข้า จึงช่วยกันหอบหิ้วทั้ง4ไปส่งถึงฝั่งทีละตัวทีละตัว เนื่องจากทางเดินค่อนข้างทุลักทุเล การช่วยเหลือพวกมันจึงลำบากเอาเรื่อง แต่สุดท้ายครอบครัวโลมาก็ปลอดภัยหายห่วงทุกตัว สงสัยพอลงน้ำไปได้ อยากรู้จริงๆว่าเจ้าตัวป่วนทั้งสองจะโดนพ่อแม่ลงโทษแบบไหนกันบ้างนะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ